사랑을 했다 우리가 만나
บรรยากาศวันนี้เป็นอะไรบ้างคะ
วันนี้บรรยากาศเป็นยังไงบ้าง วันนี้สนุกมากเลย วันนี้กิจกรรมที่โรงเรียนดีมากเลยที่ให้ผู้ปกครอง แล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่ของเด็กๆได้มาร่วมกิจกรรมมาดูการแสดงของเด็กๆค่ะ
ขอบคุณ
지우지 못할
นี่
볼만한 멜로드라마 괜찮은 결말
คุณพ่อคะวันนี้โรงเรียนจัดกิจกรรมเป็นยังไงบ้างคะ
ดีมากเลยครับ สนุกมาก
ค่ะ
ลูก เนี่ยลูกยังไม่ยอมกลับบ้านเลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
이젠 조명이 꺼지고 마지막 페이지를 넘기면 조용히 막을 내리죠.
คุณพ่อคะสัมภาษณ์หน่อยนะคะวันนี้กิจกรรมที่โรงเรียนเป็นยังไงบ้างคะ
สนุกครับชอบมีความสุขดีครับเห็นเด็กๆโบกไม้โบกมือมีความสุขมาก
ค่ะ
ขอบคุณมากครับที่ให้เด็กมีความสุขขนาดนี้ครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
อะไรไหมคะ เยี่ยม สวัสดีค่ะ ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยค่ะ วันนี้กิจกรรมคุณพ่อรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ก็สนุกดีครับ ก็การแสดงของเด็กๆ สนุกมากครับวันนี้
ค่ะ ขอบคุณนะคะคุณพ่อ ขอบคุณค่ะคุณแม่ น้องครับ ขอสัมภาษณ์น้องหน่อยนะครับ
อะไร
วันนี้กิจกรรมที่โรงเรียนเป็นยังไงบ้างครับ
สนุกมาก
มากแค่ไหนครับ
10 คะแนน
โอ้10 คะแนนเต็มไหมน้องกิรินคิดว่าวันนี้โรงเรียนจัดกิจกรรมดีไหมครับ
ดีครับ
เป็นไงครับน้องชอบไหม
ชอบ
ชอบมากไหม
ชอบมาก
กดไลค์ให้หน่อย
ได้ครับ
วันนี้กิจกรรมเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อสนุกมากค่ะ สนุกไหมลูก
สนุกไหมคะ สนุกค่ะ สนุกครับ ขออนุญาตค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ กิจกรรมวันนี้คุณแม่รู้สึกยังไงบ้างคะ
สนุกมากค่ะ ได้ดูความสามารถเด็กๆค่ะ
ขอบคุณนะคะ
사랑을 했다 우리가 만나 지우지 못할 추억이 됐다 볼만한 멜로드라마 괜찮은 결말
ผู้ปกครองคะขออนุญาตสอบถามเลยนะคะ วันนี้กิจกรรมที่โรงเรียนเป็นยังไงบ้างคะ สนุกมากค่ะ ขอบคุณค่ะน้องเป็นยังไงบ้างคะ สนุกไหมคะ สนุกไหมคะลูกสนุกค่ะ สนุกค่ะ มองใหม่ สนุกไหมคะบอกที่สนุก ขอบคุณนะคะ
시나리오 이젠 조명이 꺼지고 마지막
สวัสดีค่ะ อยากจะขอสัมภาษณ์คุณพ่อหน่อยนะคะ วันนี้กิจกรรมที่โรงเรียนคุณพ่อคิดว่าเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อ สนุกมากเลยครับผม เด็กๆเก่งมากเลยครับ teacher สอนดี
ขอบคุณค่ะ
넘기면 조용히
คุณย่าคะรบกวนเวลาสักแป๊บนึงนะคะ ค่ะ จะมาสัมภาษณ์คุณย่านะคะว่าวันนี้กิจกรรมที่โรงเรียนเป็นยังไงบ้างคะ
ดีมากเลยค่ะ เลิศมากชอบ ปกติอยู่บ้านให้ระบายสีไม่ค่อยระบาย ที่เขามาเจอหลากหลายเขาชอบมากเลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
Wake up with the sun in my eyes, smiling wide at the morning skies.
บรรยากาศวันนี้เป็นอะไรบ้างคะ
วันนี้สนุกมากเลยค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
น้องๆน่ารักมากนี่ไง
ขอบคุณค่ะ บรรยากาศวันนี้เป็นอะไรบ้างคะ
สนุกดีค่ะ
เลยอะ
นะครับ
บรรยากาศวันนี้เป็นอะไรบ้างคะ
อ๋อวันนี้สนุกดี
บรรยากาศวันนี้เป็นยังไงบ้าง
บรรยากาศสนุกมากเลยค่ะค่ะ
บรรยากาศวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะอบอุ่นมากเลยค่ะ กิจกรรมดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
กิจกรรมชอบมากเลยจ้าเหมาะกับเด็กมากเลย แล้วมีขนมกินมีอาหารกินด้วย ขอบคุณโรงเรียนมากค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
Rocky roads and paper.
Hats, sharing jokes with friends and cats, building castles in the sand, holding stories in my hand. This little world is big to me, full of wonders, come and see. Hop and giggle, dance around, make believe on magic ground. Hey yo, let's explore new surprises at each door. I'm a dreamer, wild. That's the best of being me. One day I'll grow and
อ๋อนี่เด็กนับเบาไปลูกครูก็เลยไม่อ๋อดังแล้วปรบมือดังๆค่ะ ขอบคุณค่ะ เป็นการเปิดงาน Reborn with Love and Learning ของสารสาสน์วิเทศกาญจนบุรีนะคะ
Best of being me. One day I'll grow and that's okay. But